สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m i X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ ใหม่ วาโก้คูแอนตี้แบคทีเรีย แห้งไว ไร้กลิ่นอับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สุภาษิตชีวิตงามกับผมอันทิชาญคูหาเรื่องรองนะครับ วันนี้จะมีสุภาษิตหรือว่าคำคมอะไรนะครับ ไปพบกับอาจารย์เสรีบมทากันเลยครับ สวัสดีครับพี่อีกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่อีกครับผมเคยคุยกันเนาะเราเคยคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ทุกข์จริงๆเนี่ยไม่มีคนชอบหรอก
อ่ะโอเค
แต่ว่าทุกข์ในวันนี้เนี่ยอยากจะให้กลับมาเป็นเหมือนกับเป็นบทเรียนนะครับมันก็เลยบอกว่าทุกข์นี่แหละจะทำให้เราฉลาดขึ้นทำให้เกิดปัญญายังไงครับอ่า
ก็อย่างภาษาฝรั่งเขาบอกว่า everything has a lesson to learn
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมีบทเรียนให้เราเรียนรู้เสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอปัญหาเราเจอกับความทุกข์ อย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นเฉยๆ
อืม
เรียนรู้จากมัน
เก็บเกี่ยวด้วย
ว่า
เออ
การที่เราต้องเจอกับปัญหามันเป็นเพราะอะไร
ครับ
การที่วันนี้เราเป็นทุกข์เพราะอะไร ซึ่งถ้าเกิดเราได้บทเรียนจากตรงนั้น เราก็ตามด้วยบทเรียนของพระพุทธเจ้า
อืม
อริยสัจสี่
ครับ
คือเมื่อเราวิเคราะห์ว่าโอเคว่าขณะนี้ฉันทุกข์นะ เราได้ข้อหนึ่งละ
ครับ
เอ๊ะทำไมฉันถึงทุกข์เหรอ
อืม
นั่นคือสมุทัย เราได้ข้อสองละ
อ่าได้ข้อสองแล้ว
เสร็จแล้วมันมีทางจะแก้ทุกข์อะไรยังไงได้บ้างไหม
เออ
นิโรธเราได้ข้อสามละ
ข้อสามครับ
และเมื่อเราคิดได้แล้วเราจะไปประพฤติปฏิบัติตามที่เราคิดได้ไหม อันนั้นก็คือมรรคเห็นไหมคะ
อื ม
มนุษย์เราเนี่ยหลายคนเป็นพุทธศาสนิกชน
ครับ
แล้วก็อาจจะเคยเรียนวิชาศีลธรรม ได้เรียนรู้อริยสัจสี่นะครับ ซึ่งถือเป็นธรรมะที่สูงมากเพราะมันคือสัจธรรมสี่ประการ
ครับ อืม
แต่ปรากฏว่าเป็นพุทธเพียงแค่ข้อความที่เขียนในทะเบียนบ้าน
<laughs> ไม่ได้ปฏิบัติ
แต่เสร็จแล้วไอ้หลักการที่พึงเอามาประพฤติปฏิบัติกลับไม่เอามา
อา ครับ
เวลามีปัญหาก็ปล่อยให้ความทุกข์กัดกินหัวใจตัวเองไปวันๆ
อืม ครับ
แต่ทำไมเมื่อเกิดทุกข์แล้วจึงไม่คิดถึงอริยสัจสี่
อา ผล
ทุกข์นี้คืออะไร
ครับเกิดขึ้น
ทุกข์นี้มันเกิดมาอย่างไร
ยังไง ครับ
หนทางแก้ไขมีอะไรบ้างไหม
อืม
และหนทางเหล่านั้นพินิจพิจารณาแล้วเราจะเลือกหนทางใด
ครับ
และเมื่อเลือกแล้วเนี่ยจะมุ่งมั่นปฏิบัติตามที่เราคิดได้อย่างไร
ครับ
ทั้งหมดเหล่านี้คืออริยสัจสี่ที่เขาบอกว่าความทุกข์มันก่อให้เกิดปัญญานั่นแหละ
อืม อา เนี่ยแหละนะครับอะเฉกเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าสุขนั้นนะครับมันจะปิดหูปิดตาเราความสุขสบายทั้งหลายจะทำให้เราประมาท
อ่าจริง
อืม
คือถ้าเราไปคิดอีกหลักหนึ่ง
ครับ
ก็คือทุกขังอนิจจังอนัตตา
อนัตตา
ชีวิตนี้เป็นทุกข์
อืม
ชีวิตนี้ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน
ครับ
ชีวิตนี้ไม่มีตัวตนที่แท้จริงของเรา เพราะฉะนั้นยามที่เรามีความสุขอย่าประมาท
อืม
อย่าไปคิดว่าความสุขที่มันกำลังเกิดกับเราเดี๋ยวนี้มันจะอยู่ตลอดไป
ครับ
นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป บ้านที่เราอยู่อย่างเป็นสุขไม่ช้าไม่นานท่อจะตันประตูจะฝืด
อืม มันก็เกิดขึ้นได้
มันก็เป็นความทุกข์เกิดขึ้นและ
ครับ
ความสุขที่เคยจีรังยั่งยืน นะคะ คนบางคนที่รักเราและเรารักเขา
ครับ
ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีพลวัตเกิดขึ้นในความรู้สึกของเขาที่วันหนึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนใจไม่รักเราแล้ว หรือบางทีเขายังคงรักเราอยู่แต่เขาเปลี่ยนนิสัยที่ทำให้เราที่ต่างหากละที่ไม่รักเขาแล้ว
อา นี่
นั่นก็คือความอนิจจังที่มันเกิดขึ้น
ครับ
แต่นี่คนเราเนี่ย เวลาที่มั่งมีสีสุข มีเงินมีทองมากมายก่ายกอง
อืม
แล้วก็ได้อยู่กับอะไรที่สุขกายสบายใจบางคนประมาท
ครับ อืมเลินเล่อไปเลย
อาร์ตอาร์ตเคยได้ยินไหมว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ครับ
แล้วอีกไม่ช้าไม่นานกลับไปจนเหมือนเดิม
อืม อา ใช่ มีเยอะครับเคยได้ยินข่าวครับ
นะคะ เพราะว่าตอนที่เขาได้เงินมามันเป็นเงินที่ได้มาโดยง่าย เมื่อได้มาโดยง่ายก็ใช้โดยไม่คิด
อืม
ซื้อบ้านซื้อรถซื้อสร้อยแหวนเงินทองเที่ยวเตรเฮฮาสารพันนะครับ
ครับ
ถ้าหมดไปกับสิ่งที่มันเป็นสินทรัพย์ แล้วถ้าเกิดเดือดร้อนเอาไปขายได้ยังพอทำเนา
อายังพอ
แต่ถ้ามันหมดไปกับเรื่องของการพนันเรื่องการเที่ยวเตรซึ่งมันไม่มีสินทรัพย์เหลืออยู่เลย
ครับ
พอมันหมดจะเอาที่ไหนล่ะคะ
อืม
นะคะ แต่อย่างไรก็ตามสินทรัพย์ที่เรามี ถ้าเราไม่ได้ขายโดยเร่งรีบเราอาจจะขายได้กำไรอย่างเช่นบ้าน
ครับ
แต่ถ้าเราขายโดยเร่งรีบ มันจะไม่มีกำไร
มันไม่ได้กำไรแน่นอนครับ
นะครับสมมติเราซื้อบ้านมาห้าล้าน เราอยู่มาสิบปีราคาบ้านขึ้นเป็นหกล้านห้า
ครับ
ถ้าเราคิดจะขายโดยไม่เร่งเรามีสิทธิ์จะได้หกล้านห้า แต่ถ้าเกิดเราขายแบบเร่ง เราอาจจะคิดง่ายๆว่า ก็ขายเท่าราคาที่ซื้อมาก็แล้วกัน
อื
กำไรกำไรนั้นก็ขอให้เป็นที่เราได้อยู่มาที่วันนี้แหละถือเป็นกำไรแล้ว
ม <chuckles> อา ครับ ถือเป็นกำไรครับ
นะคะเราก็ขายราคาเดิม
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราร้อนรนรีบไปกว่านั้น แม้แต่ราคาห้าล้านที่เราซื้อมาเบื้องต้นเราก็จะไม่ได้
โอ้ จะไม่ได้ ขาดทุนอีก
เราก็จะขายในราคาที่ว่าขายเท่าไหร่ดีหนอมันถึงจะออกไปได้
อืม
นั่นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าประมาทยามที่มีความสุข ความสุขมันเป็นอนิจจังมันไม่อยู่กับเราตลอดไป
ครับ อืม ครับ
สัจธรรมที่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปมีอยู่จริงค่ะ
ครับ มันทำให้นึกถึงที่พี่อีทเคยบอกไว้นะว่า เวลาคนเราทุกข์ ทุกข์ ทุกข์ ทุกข์เนี่ย ทำไมไม่แบบ <tsk> เหมือนกับว่าให้ความยุติธรรมหน่อย เดี๋ยวมันก็สุขนะ
เราไม่ค่อยเชื่อในอนิจจังของความทุกข์แต่เราแต่เรากลัวความอนิจจังของความสุขนะคะ
เออ ครับ อืมครับ
ส่วนทางด้านความทุกข์เนี่ยเราไม่เชื่อมันอนิจจังเรากลับไปคิดที่ทำให้เราทุกข์มากขึ้นในการคิดว่ามันจะจีรัง
อืม
เราคิดว่าความทุกข์อย่างเงี้ยมันจะอยู่กับเราตลอดไป
มันจะอยู่ต่อไปครับ
นะเขาถึงมีคำสอนไงบอกว่าคนเราเนี่ยนะแม้นหากว่าไร้รักไร้เพื่อนไร้หวัง
อา ครับ ครับ
สามไร้นี่อย่าให้เกิดพร้อมกันเด็ดขาด
อืม
ถ้าเกิดพร้อมกันมีสิทธิ์ฆ่าตัวตาย
อืม นะ <chuckles>
คนเราที่ถูกหักอกคือไร้รัก
ครับ ไร้รัก
แต่ครั้นจะไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนสมน้ำหน้า
ก็ไม่เออ ไร้เพื่อน
นะครับ บอกแล้วมึงไปรักเขาทำไม
เออ
เตือนมึงมึงฟังเลยนะเป็นไงล่ะอ่ะ
ครับ อืม
อันนี้ไม่มีคนปลอบใจก็คือไร้เพื่อน
ไร้เพื่อน
แล้วถ้าคิดว่าแล้ววันข้างหน้าชีวิตจะดีขึ้นกว่านี้ไหม
อืม
แล้วก็คิดว่ามันคงไม่ดีไปกว่านี้หรอก
อืม
ชีวิตที่อยู่กับเขาเป็นชีวิตช่วงที่ดีที่สุด
ครับ
บัดนี้ไม่มีเขาแล้ว
อืม
ดังนั้นชีวิตที่ดีดังเคยมันคงไม่มีมันคงจะเป็นชีวิตที่แย่ลงเรื่อยๆ
ไร้ ครับ
ไอ้ความหวังที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันไม่มีแล้ว
อืม
เมื่อนั้นสามไร้เกิดขึ้นพร้อมกันทันทีไร้รักไร้เพื่อนไร้หวังมีสิทธิ์คิดฆ่าตัวตาย
อืม นี่แหละ
ดังนั้นอย่าให้สามไร้นี่เกิดขึ้นพร้อมกันเด็ดขาด
ครับ อืม
เราถ้ามีเพื่อนแล้วเขามีทุกข์
ครับ
เสียอกเสียใจอกหักรักสลายจงทำตัวเป็นเพื่อนเขาอย่างน้อยที่สุดมันตัดวงจรสามไร้ให้เหลือแค่ไร้รักไร้เดียว
อืม แล้วก็ยังมี สอง ไร้นะ ทำให้ชีวิตอยู่ได้
ใช่ อืม
นะครับ อันนี้เนี่ย เอ่อ มันมีเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นมาตรฐานแล้วกันนะเรื่องของการฝึกฝน
ค่ะ
เรื่องของการฝึกคน อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาบอกว่าฝึกอบรมพนักงานของคนเนี่ย ของคุณให้ดีที่สุดจนเขาสามารถลาออกไปทำงานที่ไหนก็ได้ ยังไงครับ
อ่า อันนี้บางคนเนี่ยของจริงเลยนะ
ครับ
ปั๊มน้ำมันเนี่ยพี่เคยไปบรรยาย
ครับ
เขาก็บอกว่าพนักงานเขาหลายคนบริการไม่ดีพี่บอกก็เพราะเขาบริการไม่ดีเนื่องจากเราไม่เคยฝึกอบรมเขา
อืม
เราควรจะฝึกอบรมเขาให้รู้ว่าไอ้จิตวิญญาณบริการมันคืออะไรบริการที่ดีมันคืออะไร
อืม ครับ
เขาตอบว่าไงรู้ไหม
ว่า
ลงทุนไปไม่คุ้มหรอกค่ะอาจารย์คนพวกนี้มันไม่อยู่นาน
อืม อืม ตอบแบบนี้เลย
เออลงทุนมันไปเดี๋ยวมันก็ออกไปแต่ถ้าเกิดอันนี้เขาบอกว่าถ้าเราอยากให้เขาทำงานกับเราที่ดีทำเถอะสอนเขาเถอะให้เขาดี
อา อืม สอนที่ดีที่สุด
แต่เมื่อเขาดีแล้วจะอยู่กับเราหรือไม่อยู่กับเราก็อีกเรื่องหนึ่งอย่าไปคิดว่าเมื่อเราลงทุนฝึกเขาแล้วเขาต้องอยู่กับเรา
อา อา ครับ
การที่เราลงทุนเขาแล้วแล้วเขาไม่อยู่กับเราเราต้องถามตัวเราเองว่าแล้วเราบริหารจัดการอย่างไรเขาจึงไม่อยากจะอยู่กับเราทั้งทั้งที่เรานั้นให้โอกาสทางด้านการฝึกอบรมกับเขา
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เป็นคำถามอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเราจะพักกันสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้ามาหาคำตอบครับ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
ทะยานต่อให้โลกต่าง New Isuzu D-Max Magic Eyes
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืมซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ ใหม่ วาโก้คูลแอนตี้แบคทีเรีย แห้งไว ไร้กลิ่นอับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับ เมื่อกี้บอกว่าฝึกลูกน้องเนี่ยฝึกพนักงานของเราเนี่ยให้ดีที่สุด ให้เขาทำงานให้ดีที่สุด แล้วก็สามารถจะลาออกไปทำงานที่ไหนก็ได้
คือหมายความเมื่อเขาลาออกไปแล้วไปทำงานเนี่ยคนเขาจะบอกว่า
ครับ
โอ้ เขาฝึกมาดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
พี่ก็เคยเจอประสบการณ์ที่ภาคภูมิใจนะคะ เวลาที่ลูกน้องพี่เนี่ย ออกไปจะโดยการที่เขาลาออกหรือว่าเขาเติบโตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับ
แล้วเขาไปทำงานที่อื่น พี่จะได้ยินคนที่เขารับโทรมาหา
ครับ
บอกว่าผมรับลูกน้องอาจารย์ไว้แล้วนะ คือถ้าเขาผ่านอาจารย์มาผมมั่นใจนะ มันก็ฟังดูดีนะ
เออฟังดูดีครับ
คือหมายความว่าถ้าเกิดเขาทำงานอยู่กับพี่ได้เป็นสิบสิบปี
ครับ อืม ครับ
เขาก็เชื่อมั่นว่าคนงานคนนี้จะต้องดีแน่นอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นอ่ะ
อืม ครับ นะ นี่เขาบอกว่าให้ดูแลพนักงานของคุณให้ดีที่สุด จนเขารู้สึกไม่อยากลาออกไปหาที่อื่น
นี่ไง
นี่
ที่บอกว่าเราไม่อยากฝึกเขาเพราะเขาเรากลัวเขาจะลาออก
ครับ อืม
เป็นการลงทุนไม่คุ้มเพราะเขาอยู่กับเราไม่นาน
ครับ
แต่จริงๆแล้วเมื่อเราลงทุนไปแล้วถ้าเราดูแลเขาดีพอให้ความสำคัญกับเขา
อืม
ให้เขารู้ว่างานของเขามีความหมาย
ครับ
ให้รู้ว่าเราชื่นชมผลงานของเขาเราบริหารด้วยการที่ไม่ใช่คนหูเบาไม่ใช่คนที่ชอบคนสอพลอ
ครับ
มีความยุติธรรมมีความเป็นประชาธิปไตยเขาไม่คิดจะลาออกไปไหนหรอก
อืม ดูแลให้ดี
ถ้าเราเองเนี่ยบริหารจัดการไม่ด
ครับ
ีเป็นเผด็จการเอาแต่ใจตัวเองไม่รักษาคำสัญญาที่ให้กับลูกน้องนะครับถ้าเป็นอย่างนี้อันนั้นน่ากลัวตรงที่ว่าอุตส่าห์ฝึกอบรมมาลงทุนไปตั้งเยอะสุดท้ายเขาไม่อยู่ดังนั้นเวลาเราจะไปโทษอะไรใครถามตัวเราเองว่าเราเป็นเจ้านายแบบไหน
อืม ครับ อืม
ทำไมลูกน้องจึงอยากลาออก
ครับมองดูที่ตัวเรา
ต้องตั้งคำถามแบบนี้
เออ
แม้แต่พ่อแม่บางคนที่มาบ่นกับพี่นะ
ครับ
ว่าลูกเขาไม่ดีอย่างนั้นลูกเขาไม่ดีอย่างนี้พี่ไม่เคยปลอบใจนะอ่าน
อืม สวนกลับเลยเหรอ?
เธอเลี้ยงลูกเธอยังไงอะ
อืม
พี่ว่าอย่างนี้เลยพี่บอกเด็กเขาไม่ได้โตเองนะจ๊ะ
เออ มีคนเลี้ยง
เขาไม่ได้เกิดจากรูไม้กระบอกนะ
<laughs>
เขาโตโดยมีเธอนะเป็นคนเลี้ยงดู
อืม
แล้วการที่ลูกเธอเห็นแก่ตัวแบบนี้การที่ลูกเธอไม่มีใจเมตตาแบบนี้การที่ลูกเธอหยิ่งยโสโอหังไม่มีไมตรีคนอื่นอย่างนี้
อืม
และเธอมาบ่นว่าลูกเธอไม่ดีเธอถามตัวเธอเองว่าเธอเลี้ยงลูกเธอยังไงมันถึงโตมาแบบนี้
เออ โทษใครไม่ได้นะต้องมองดูที่ตัว
ใช่ ลูกหยาบคายกับพี่ป้าน้าอา
ครับ
พูดจาไม่เพราะนะคะแล้วเขาก็มาบ่นว่าลูกเขาเนี่ยพูดจาไม่เพราะกับคนเป็นลุง
อืม
พี่ไม่ปลอบใจนะ
<chuckles>
พี่บอกเลยแล้วเธอเลี้ยงมายังไงก็ถึงได้กล้าพูดหยาบคายกับลุงเขาล่ะเพราะฉะนั้นเวลาลูกน้องลาออกเจ้านายอย่าโทษลูกน้องต้องถามตัวเองว่าบริหารจัดการอย่างไรทำไมลูกน้องอยากออก
อืม ยังไง ครับ
ขณะเดียวกันถ้าลูกเราเป็นคนไม่ดีอย่าเพิ่งไปโทษลูกถามตัวเองว่าอบรมเลี้ยงลูกอย่างไร
อืม
อันนี้ถ้าใครดูหนังจีนบ่อยๆเนี่ยจะเข้าใจเวลาลูกทำผิดเนี่ยพ่อหรือแม่จะออกมาพูดกับเจ้านายข้าน้อยผิดเองที่ข้าน้อยอบรมสั่งสอนลูกไม่ด
เออๆดูแลลูกไม่ดี
ี ไม่ต้องไปทำโทษลูกของข้าน้อยลงโทษข้าน้อยนี่แหละ
เออ ครับ
นั่นแหละ
อืม
คืออย่าไปโทษคนอื่นโทษตัวเรา
ครับโทษตัวเราเอง
ถ้าเราโทษคนอื่นเราจะไปปรับปรุงคนอื่นมันยากนะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเราโทษตัวเราเนี่ยเราปรับปรุงตัวเราเองง่ายกว่าการที่จะไปพยายามปรับปรุงคนอื่นเขา
อืม อันนี้คือสิ่งที่แบบว่าเห็นภาพชัดนะครับคุณผู้ชมครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของความสุขที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง บางคนเนี่ยสุขพึงพอใจใน ในความเป็นตัวของเรา แต่บางคนเนี่ยทุกข์เหลือเกิน เวลาชอบเอาตัวเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่น
โอ้อันนี้ต้องไปอ่านคัมภีร์เต๋าเต็กเก่ง
ยังไงครับ?
นะครับเล่าจื้อซึ่งเป็นเจ้าของลัทธิเต๋า
ครับ
เขียนหนังสือเอาไว้เรื่องเต๋าเต็กเก่ง ประโยคหนึ่งที่เล่าจื้อพูดเอาไว้คือ คนที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
อืม
ไม่มีวันจะมีความสุข
อ๋อ ยังไงก็ไม่มีความสุข
อาร์ต อาร์ตออกจากบ้านเนี่ย
เออ ครับ
ถามว่าอาร์ตจะเจอคนหล่อกว่าอาร์ตมีไหม
โอ้โฮ เต็มครับ
เออ
เออ
แล้วถ้าอาร์ตไปเปรียบเทียบเราก็มีปมด้อย
<chuckles> ก็ไม่ยอมน้อย กลายเป็นคนไม่หล่อไปเออ
อ่า เราออกไปจากบ้านเราจะเจอคนที่รวยกว่าเราไหม
ครับ อืม มันก็มีเยอะ
เราเรียนหนังสือเราจะเจอคนที่เก่งกว่าเราไหม
เก่งกว่าใช่ครับ
เราจะเจอคนที่เหนือกว่าเรา
อืม
ไม่รู้เรื่องใดเรื่องใดตั้งเยอะแยะ ถ้าเราไม่เปรียบเทียบเราก็ไม่ถูก
อืม
แต่ถ้าเราเปรียบเทียบเราจะถูกอันนี้เป็นคัมภีร์เต่าแต่เก่ง
ทุกข์เลย อา ครับ
ขณะเดียวกันขงจื้อพูดเอาไว้ว่า คนที่จะเจริญรุ่งเรืองเนี่ยนะคะ ไม่ดูถูกตัวเองไม่ดูถูกการงานไม่ดูถูกถิ่นกำเนิด
ครับ อืม
สามอย่างนี้อย่าได้ดูถูกนะ อาจมีคนบางคนนะ ไม่ว่าเกิดพื้นที่ไหนจังหวัดไหนก็ไม่รู้นะ อยากเป็นคนกรุงเทพ
เออ เป็นอะไรกัน
ชอบโกหกว่าตัวเองเป็นคนกรุงเทพ
คนกรุงเทพ
อายที่จะบอกว่าตัวเองนั้นอยู่ตำบลหนองหนองวออ่า
เออ
อายที่จะบอกว่าตัวเองอยู่กุลาร้องไห้
<chuckles> เออ ครับ
ขงจื้อบอกอย่าอาย
ว่าเรามาจากไหน
เราไม่ควรจะอายเราเกิดจังหวัดไหนเราเกิดอำเภอไหนก็เป็นเรื่องนั้น
ครับ อืม
อย่าดูถูกถิ่นกำเนิด
ครับ
อันที่สองอย่าดูถูกอาชีพตนเอง
เออ
คืออาชีพเนี่ยมันมีความสำคัญไม่เท่ากันก็จริง
ครับ
แต่มันไม่มีอาชีพไหนไม่สำคัญอาจ
นี่
ถ้าภารโรงไม่มาหลายหลายวันไม่มีคนล้างห้องน้ำเป็นทุกข์ไหมล่ะ
ทุกคนต้องเกื้อกูลกัน อืมเออ เป็นทุกข์แน่นอนครับ
ไม่มีคนเอาขยะไปทิ้งเป็นทุกข์ไหมล่ะ
อืม
แม่บ้านชงกาแฟไม่มาหลายๆวันเป็นทุกข์ไหมล่ะ
โอ้เป็นทุกข์ ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกอาชีพตัวเอง
ครับ
อาชีพทุกอาชีพมีความสำคัญเท่านั้นอาจมากน้อยต่างกันไป
อืม จริงครับ
นะคะ
ครับ
และอีกอันหนึ่งคืออย่าดูถูกตัวเราเองนะคะ อันนี้ในพุทธศาสนามีนะ คำว่าสันโดษ
ครับ
ที่แปลว่าจงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่
อืม
เราเกิดเป็นลูกใคร รวยหรือจนจงพอใจ
เออ พอใจ
นะคะ
ครับ
เราเกิดมาสูงหรือเตี้ยมันคือตัวเราจงพอใจ
อืม
เราเกิดมาจะดำจะขาวมันก็ผิวของเราจงพอใจ
จงพอใจ
แต่ถ้าคนเราทำไมเตี้ยนักวะทุกไหม
<chuckles> โอ้ ทุกข์มาก
โอ้ยคนอื่นเขาขาวผ่องชวีนวลทำไมดำนักวะทุกไหม
แล้วบางทีไปเสียเงินเลย เออ อืมทุกข์
อ่า ทำไมพ่อแม่เขารวยทำไมพ่อแม่ไม่รวยวะ
อืมครับ
อ่า พี่เคยได้ยินคนพูดนะ เขาบอกว่า พ่อแม่เขาเนี่ยเสื่อผืนหอมหมอนใบมาจากเมืองจีนเนี่ย ทำไมถึงมาขึ้นฝั่งที่เมืองไทย
<laughs> ไม่ไปขึ้นที่ไหน
ทำไมไม่เลยไปอเมริกาแล้วไปขึ้นฝั่งอเมริกา
เออ อืม
ถามว่าเรามี time machine ย้อนเวลาไหม
มันไม่มีไงนะ
เออก็ไหนๆพ่อแม่ก็ขึ้นมาอยู่ที่เมืองไทย
ใครเขาจะแบบ เมืองไทย
พึ่งพระบรมโพธิสมภารตรงนี้แล้ว เราก็จงพอใจ
อืม ภูมิใจ
อ่า
ครับ
นี่แหละเขาเรียกว่าสันโดษ
อืม
พอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ก็หมายความว่าเราเป็นอะไร
ครับ
ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะเราตัวดำเราตัวเตี้ย
ครับ
เรามีพ่อแม่เป็นคนสุพรรณบุรีเรามีที่ดินอยู่หนองหมอวอเราไม่มีที่ดินในกรุงเทพ
อืม
มันก็คือเรื่องของเราใช่ไหม
มัน อา มันคือเรื่องจริง ต้องต้องยอมรับ
เออ แต่ถ้าเราบอกทำไมคนอื่นก็ได้ที่กรุงเทพแม่คุณจะไปอยู่หนองมะวอวะอันนี้ ย้อนเวลาได้ไหม
อา เนี่ยแหละครับ ก็อยู่ที่ความคิดของเราเองนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมาสรุปครับ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืม ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่ม รสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
ทะยานต่อให้โลกตาม New Isuzu D-Max Magic Eyes
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
New Isuzu X Series มันมิดใหม่ Infinite X Life
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบาย คล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m i X โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ ใหม่ วาโก้คูแอนตี้แบคทีเรีย แห้งไว ไร้กลิ่นอับ
ครับกลับมาช่วงสุดท้ายนะครับวันนี้เนี่ยก็ได้ความรู้นะครับว่าทุกข์สุขอยู่ที่ตัวเรา
คือจริงๆเนี่ย ความสุขเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
แต่ความสุขนั้นคนอื่นสร้างให้เราไม่ได้
อืม
เราต้องสร้างด้วยตัวเราเอง สุขทุกข์อยู่ที่ใจ สิ่งหนึ่งที่ขอเตือนเลยนะคะ
ครับ
อย่าฝากความสุขของเราไว้ที่พฤติกรรมของคนอื่น เพราะถ้าแม้นว่าพฤติกรรมของเขาไม่เป็นไปตามที่เราปรารถนาและต้องการเราจะเป็นทุกข์ดังนั้นอย่าไปฝากความสุขเราไว้ถ้าเขามาฉันถึงจะเป็นสุขถ้าเขาให้ของขวัญวันเกิดฉันฉันจะเป็นสุข
อืม อืม ถูก ครับ อา
ถ้าเขาพูดประโยคนี้กับฉันฉันจะมีความสุขถ้าเกิดเขาพาไปช้อปปิ้งฉันจะมีความสุขพึ่งคนอื่นหมดเลยเหรอ
เออ ไม่สุขแน่ <chuckles>
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ทำให้อะ
เออทุกข์เลย
ทุกอย่างเลย
เออ
อย่าฝากความสุขไว้กับการกระทำของคนอื่นครับ
ครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับสุขทุกข์อยู่ที่ตัวเราเองนะครับก็ต้องปรับกระบวนการในความคิดของตัวเราเองนี่แหละครับเชื่อแน่เลยครับว่าเราจะพ้นทุกข์แล้วเราก็จะมีสุขอย่างแน่นอนครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมและอาจารย์เสรีต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ